มูน้องกานต์ ทศนนี่
อืม
เดินทางไปที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณที่จังหวัดอยุธยาเมื่อวานนี้น้องกานต์เนี่ยเขาไปถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงใหม่ซึ่งเป็นเพลงมหามงคลลำดับที่เก้า
อืม
ลำดับก็สวยแล้ว
อา
เขาเน้นสายมูนะเพลงน้องกานต์
จริง เกี่ยวกับพระตลอดเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะสำหรับเพลงนี้เนี่ยมีชื่อว่าเพลงดั่งมนตราอ่า
อ๋อ
น้องเนี่ยเขาตั้งใจทำถวายพ่อปู่ฤาษีพรหมเมศที่ตัวเองศรัทธามากๆแล้วได้พระเอกนางเอกลิเกจากคณะศรรามน้ำเพชรอย่างน้องเบลกับน้องปอย
อืม ค่ะ
มาเป็นพระเอกนางเอก เอ็ม วี คุณผู้ชม
อืม
ตัวน้องปอยเนี่ยเขาบอกเลยว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นลูกศิษย์ของพ่อปู่อยู่แล้วก็มาไหว้ทุกเดือนขออะไรเชื่อไหมว่าสมหวังตลอดมาถ่ายทำกันถึงสถานที่จริงแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาฤกษ์เอาชัยสักนิดนึงเพื่อขอให้เพลงนี้เนี่ยประสบความสำเร็จและพิเศษสุดๆจ้ะน้องกานต์มีตัวเลขมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนี่ค่ะดูนะ
ค่ะ จัดมาเลยค่ะ
อืม
เสี่ยงหยิบลูกปิงปองได้เลขอะไรช่วยกันดูหน่อยค่ะเชอรี่ค่ะ
ล้วงมาเลยค่ะล้วงมาเลยค่ะ
อืม
เอ
พร้อมเลยค่ะ
ออ่ะส่วนจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันดีกว่า
อืม
สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปดครับ
สี่หนึ่งแปดเนาะ
ใช่ฮะ ต้องออกสักตัวแหละ
นะ
ไม่ออกงวดนี้เราออกงวดหน้าเหมือนเดิม นฤกระเดื่องดังสะท้อนทั่วพระธรณิน ให้ชื่อกูสิ้นทุกแห่งหน เมื่อได้ออกสู่สายตาประชาชน ให้หลงดังถูกมนตรา
โอ้โห
อื
โอ้
นี่ร้องสดนะคุณนะ
มเสียงเพราะมากเลย
เสียงก็เพราะเลขก็สวยย้ำอีกทีนะคะเลขที่น้องล้วงลูกปิงปองขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อ
ได้ก็คือสี่หนึ่งแปดนะ
ค่ะ
ดิฉันชอบน้องกานต์
เชอรี่
เออ
มาก น้องกานต์บอกว่าสี่หนึ่งแปด
ค่ะ
มันต้องออกสักเลขอะพี่
เออ
เออ นะคะ เราก็ลอง
ต้องมาละ
ค่ะ
ลองเลือกเอาเลยแล้วกัน
เออ
ใช่ค่ะ
นะคะอะ